นี่สองพี่น้องย่างนำก้นกันรวยไล่รวยไล่มากกังห่มบักใหญ่มากค่ะ <laughs> บอกแล้วค่ะบ่ว่าสิฝนตกแห้งหิมะสิตกพายุสิเข้าแดดสิออกซ้ำใดเว้าไม่บ่มีหิมะค่ะไม่ว่าจะยังไงสองพี่น้องคู่นี้ก็ยังจะต้องออกไปใส่บาตรเหมือนเดิมแหละนี่อันนี้ก็สิเป็นค่าแรงมื้อวานอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเอารถไถใหญ่ค่ะไปทำการกู้มันนี่แหละหญิงถ้าบ้านใดมีรถไถใหญ่แบบนี้แม่นบ่ยามไปหารับจ้างรับใบก็สิได้ค่าตอบแทนประมาณนี้ล่ะแต่ว่าใดๆคือบ้านนี้น่ะเขาเจ้าแบบว่าน้อยมากเลยเด้ที่สิจ้างกันน่ะเพราะว่าหยังตีหญิงรถไถสมหมู่บ้านนี้มีเกือบทุกเฮียนค่ะ <laughs> เพราะว่าหยังตีเพิ่นซื้อไว้เพราะว่าเพิ่นเขาเจ้ามีแต่คนมีไฮ่มีนาหลายๆบอกเลยว่าผู้ใดสิมาเป็นลูกสะใภ้บ้านโนนเจริญบ้านโนนสมบูรณ์มาเลยจ้าเพราะว่ามีแต่ทีทางมีแต่ไฮ่หลายๆแต่ว่าใดๆทื่อเธอต้องเมื่อยเด้และนี่ก็คือจังหวะนั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะลงไประยองแล้วใช่ไหมฉันก็จะซื้อเครื่องฟอกอากาศมาค่ะของแบรนด์คามิลอันนี้ก็ได้มาเลยราคาสองใบแดงนึงเด้สองใบแดงมีทอนค่ะเครื่องฟอกอากาศเหมาะสำหรับแปลว่าบ้านใดที่มีเด็กน้อยแล้วบ้านใดที่มีฝุ่นหลายๆจังซี่น่ะซอยได้บ่คักเป็นเครื่องที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีบ่คักเลยเด้นี่ทั้งหลังตะแกรงของเขาน่ะบักหลายสั่นผู้ได้นี่ยิงบ้านใดที่ว่ามีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงที่ใช้ชีวิตอยู่นำคนนั่นน่ะควรมีเด้อค่ะเครื่องฟอกอากาศแบบนี้นะมื้อนี้ก็คือจังหวะนั่นล่ะฝนตกยามมื้อเช้านั่นน่ะก็ตกบักอย่างแห้งยามมื้อเว้นก็ตกคือเก่าได้หญิงก็ลิ้นแซงแซะแซงแซะจื้นจื้อสมาชิกในครอบครัวเรือนพ่อปู่ก็ไปหน้าค่ะผู้เดียวส่วนแม่ย่าฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำแล้วก็ดินแดนก็อยู่บ้านค่ะวันนี้พักผ่อนหนึ่งวันก็อยู่บ้านสลับกันเอาสลับกันเลี้ยงสลับกันครัวกันแบบนี้ล่ะฉันก็ขึ้นไลฟ์สดอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำก็สินี่ค่ะตัดคงตัดคลิปแล้วก็ย่างเข้าห้องน้ำอุ้ยบอกกันนี่ไปเหี่ยวบ่ปิดประตู <laughs> อย่าว่าเด้อไทเฮียนพวกฉันนี่มักง่ายเบิดสุคนเด้ฉันก็คือกันแม่ย่าก็คือกันว่าตาเข้าห้องน้ำหาลังเทียก็บ่ปิดได้หญิง <laughs> หาลังเทียก็เปิดคาลาดเข้าไปพ้อกันก็มีอุ้ยยายเฮียนเจ้าคือเป็นตาน่ากลัวแท้เออสมาชิกในบ้านพวกฉันน่ากลัวตัวพวกฉันอยู่กันแบบเป็นกันเองเนาะจากนั้นก็สิตัดภาพมาที่เมนูเที่ยงของเฮาบัดนี้ก็คือจังหวะนั่นล่ะมื้อนี้ฝนตกลิ้นแซงแซะแซงแซะแม่นบ่บรรยากาศก็ดีอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำนั่งกะเต้าก็บอกฉันตั้งแต่มื้อเช้าแล้วล่ะไล่ขายฉันไปหาต้มมาม่าว่าซั่นว่าแล้วนางก็บอกว่าต้มมาม่าใส่สาหร่ายวากาเมะเด้อเธอสาหร่ายวากาเมะที่ฉันซื้อมานั่นล่ะนางบอกว่าต้มใส่มาม่าคือสิแซ่บจังซี่นะคือสิยำกรุบๆมื้อนี้ก็สิต้มมาม่าเป็นรสต้มยำเด้ก็สิใส่ใบมะกรูดลงไปนำแล้วก็สิใส่สาหร่ายวากาเมะของเรานั่นแหละต้มมาม่าแค่สองห่อแต่ว่าเราจะกินกันสามคนนะก็มีฉันอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำกับแม่ย่าค่ะสดคนละคำสองคำกับพ่อ <laughs> สดพ่อหายอยากแม่บอกเลยว่าหญิงสาหร่ายวากาเมะนะควรมีติดบ้านไว้ค่ะมีประโยชน์บอกค่ะเปล่าๆก็ได้ลวกน้ำร้อนกินกับน้ำจิ้มง่าจังสีแห้งแซ่บค่ะฉันบอกเลยว่าฉันติดใจสาหร่ายวากาเมะผู้ใดสนใจสาหร่ายวากาเมะก็ไปตำที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อราคากับบ่แรงหญิงห่อละบ่ถึงร้อยแล้วในราคาซ้ำนี่นะหญิงได้กินจนโดนนะได้กินบักหลายรอบนะหยิบออกมาแค่ยุบเดียวนั่นนะเวลาไปว่างใส่ซ้ำใส่น้ำร้อนแม่นบ่ว้ายฟูขึ้นอ่างลางเต็มถาดค่ะ
กิน
<laughs> กินจนอิ่มแล้วใดๆคือสาหร่ายวากาเมะอันนี้นะมันก็อิ่มไวพร้อมค่ะฉันบอกเลยว่าทานแทนมื้อเย็นได้ดีบักคักเลยค่ะเพราะว่าเมนูนี่แค่ตำบักคักฉันก็มาให้ยาสันซิมเนาะยาสันวางใดหูบ่เอามันคือกรุบๆดีแท้ว่าสันว่า <laughs> มันหย่ำเพื่อนเนาะสูคือจังว่านั่นล่ะมื้อนี้บรรยากาศดีแม่นบ่บ่มีผู้ใดไปไฮ่ไปนาเด้นอกจากพ่อปู่ฉันแต่ละคนก็พากันอยู่บ้านค่ะอยู่เล่นอยู่เว้านัวหัวม่วนกันแบบนี้ก็ยังมีลูกเพจน้อง
ก็คือ
เอฟ ซี หลายคนถามฉันว่ายายเจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าคือได้กลับมาอยู่บ้านเร็วแท้หนูตอนนี้หนูก็ยังเฮ็ดงานโรงงานอยู่เลยแต่ว่าจุดมุ่งหมายหนูน่ะหนูอยากกลับมาอยู่บ้านคือเจ้าหนูบ่อยากเฮ็ดงานโรงงานจนฮอดเกษียณนั่นแหละหญิงสิ่งที่ฉันคิดฉันก็คิดคือเธอนั่นล่ะฉันบ่อยากนั่งเฮ็ดงานโรงงานงอกๆจนฮอดมื้อเกษียณฉันอยากกลับมาอยู่นำลูกแล้วพวกเธอคิดเบิ่งว่าฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะตอนนี้ก็พากันอายุสามสิบหก
นั่น
สามสิบเจ็ดแล้วแหมแล้วถ้าพวกฉันนั่งเฮ็ดงานงอกๆจนมาฮอดหกสิบจนมาฮอดเกษียณแล้วลูกพวกฉันสองคนล่ะมันสิซ้ำใดมันสิบ่อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วบ่แล้วมันสิติดพวกฉันบ่พวกเธอว่าฮอดปานนั้นมันก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นบ่าวกันเบิดแล้วมันสิยังอยู่ในอ้อมอกเฮาบ่มันสิบ่ไปแตกกันไปจนๆคนละฝักคนละฝ่ายพวกฉันสองคนก็เลยพากันตั้งเป้าหมายนั่นล่ะแล้วนี่แล้วเบิ่งมื้อนี้แน่เฮ็ดงานไปนำไลฟ์สดไปนำขายของไปนำเลี้ยงลูกไปนำตกมาตอนแลงพัสดุก็มาส่งค่ะก็คือจังว่านั่นล่ะอยู่เฮียนนั่นน่ะบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะขยงขยะก็วางละเนระนาดใส่ถุงกอบแก๊บถิ่มไว้หอยอุ่นตูนนันตานทั่วทีบทั่วแดนอยู่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่งก็เลยสั่งนั่นล่ะสั่งให้ฉันซื้อสังขยามาขยะน่ะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับกำชับหนักกำชับหนาดิให้ฉันสั่งในราคาแบบว่าพอเหมาะเด้อเอาแบบว่าขนาดบ่ต้องใหญ่บ่ต้องน้อยเกินไปฉันก็เลยสั่งมาให้นางนี่ล่ะขนาดหกสิบลิตรค่ะพอตานางแกะเบิ่งแล้วนางก็วางเลยหูบ่เออเออโอเคโอเคขนาดซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นว่าบ่ต้องเอาซ้ำเทศบาลเนาะมันสิใหญ่คักโพด
ทาง
<laughs> แล้วก็ยังบ่แล้วได้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอน่ะซื้อถังขยะมาแล้วเราก็ซื้อถุงขยะมาใส่พร้อมเด้อล่ะว่าซั่นว่าถุงขยะฉันก็ซื้อมาขนาดสามสิบคูณสี่สิบค่ะถุงขยะแบบว่าเปิดออกมานี่เป็นกลิ่นบักนาวเลยได้หอมบักคักผู้ใดสนใจถุงขยะแล้วก็ถังขยะก็ไปตามที่ตะกร้าต่อๆฉันได้เลยค่ะคุ้มบักคักได้ในราคานี่นะกันนั่นละหญิงก็คือจังฉันบอกนั่นล่ะฟ้าวเก็บฟ้าวกำฟ้าวหาทางเจ้าของฟ้าวค้นหาเจ้าของให้มันพบจังฉันน่ะฉันบืนอีหลีฉันน่ะคิดอยู่ตลอดว่ากูสิเฮ็ดจังใดให้กูได้กลับไปอยู่บ้านให้เร็วที่สุดคิดต่างๆนานาคิดแปดสิบแปดอาชีพพุ่นเด้ที่สิแบบว่าหาทางอวนอายไปอยู่บ้านน่ะเฮาฟ้าวกลับไปตอนนี้เฮาบ่อยากกลับไปตอนเฮาเกษียณบ่อยากกลับไปตอนลูกเฮาอายุยี่สิบสาม
สุด เพราะว่า
ยี่สิบสี่ไปแล้วมันสิบ่ได้อยู่นำเฮาแล้วขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเด้อสู้ๆเด้อขอให้ได้กลับมาอยู่บ้านเร็วๆคือจังฉันและวันนี้คุณแม่ก็จะพักการไลฟ์สดหนึ่งวันค่ะกลับมานอนกอดลูกสองคนนี่แหละหลับไปพร้อมๆกันอุ้ยมีความสุข